หวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานในพิธีเปิดการแสดงดนตรีในสวน H.M. Song อวบรรเลงเพลงของพ่อประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สวนสาธารณะหนองจองคำ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายชูชีพพงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเปิดการแสดงดนตรีในสวน H.M. Song อวบรรเลงเพลงของพ่อ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม มีนโยบายให้สถาบันอุดมศึกษาในสังกัด นำพลังด้านดนตรีซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลให้ความสำคัญ ร่วมจัดการแสดงดนตรีเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด ดนตรีในสวน H.M. Song อวบรรเลงเพลงของพ่อ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ทั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่วิทยาเขตแม่ฮ่องสอนในฐานะอวส่วนหน้าของจังหวัดแม่ฮ่องสอนจึงได้กำหนดจัดกิจกรรมดังกล่าวประกอบด้วยกิจกรรมการบรรเลงและขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรกล่าวเทิดพระเกียรติเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณการแสดงนาฏศิลป์ท้องถิ่นการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระอัจฉริยภาพด้านการดนตรีในฐานะที่ทรงเป็นบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทยและพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทยเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปได้รับองค์ความรู้และสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์เทคโนโลยี